สวัสดีนะคะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 นะคะ วันนี้เจอกันในรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานนะคะ หยิบหนังสือขึ้นมาอย่างแรกนะคะ ทุกครั้งที่เรียนกับครูหยิบหนังสือสมุดขึ้นมาเตรียมไว้นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะเรียนกัน ในหัวข้อการดำเนินการระหว่างเซต ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะเราได้เรียนเรื่องแผนภาพเวนไปแล้วนะคะ แผนภาพเวนหรือว่าเวนไดอะแกรมนะคะ เรารู้แล้วว่าการเขียนเซตที่มีส่วนร่วม บางส่วนเป็นแบบไหน ไม่มีส่วนร่วมเลยเป็นแบบไหน หรือว่าเซตที่มันสมาชิกทุกตัวนะคะเป็นสับเซตนะคะ สมาชิกที่มันเท่ากันเขียนแผนภาพเป็นแล้วเนาะ เขียนสมาชิกลงในแผนภาพเป็นแล้วนะคะ วันนี้ในหัวข้อต่อมาเราจะเรียนเรื่องการดำเนินการ ระหว่างเซตนะคะ อย่างแรกนะคะเรามาดูอันนี้ ในหน้าที่ 21 นะคะ หัวข้อการดำเนินการระหว่างเซตนะคะ จะมีการสร้างเซตใหม่จากเซตที่กำหนดให้ ซึ่งจะมี เอกภพสัมพัทธ์เดียวกันนะคะ เขาจะเรียก การที่เราสร้างเซตใหม่ขึ้นมาเนี่ยนะคะ เรียกว่าเป็นการดำเนินการระหว่างเซตนะคะ อันแรกที่หนูจะต้องรู้เลยคือ intersection intersection คืออะไรอ่ะ intersection นะคะ ให้หนูดูตัวอย่าง เมื่อกำหนดเซต A คือ A เซต A เนี่ยเท่ากับ เป็นเซตที่มีสมาชิกเป็น 1 2 3 4 และเซต B มีสมาชิกเป็น 2 4 6 8 สร้างเซต C ที่มีสมาชิกเป็นสมาชิกของทั้งเซต A และเซต B หมายความว่า สมาชิกที่อยู่ในเซต C เนี่ยต้องอยู่ทั้งในเซต A แล้วก็เซต B ด้วย นะคะ เราจะเห็นได้ว่าสมาชิกของแต่ละตัวของเซต C ที่สร้างใหม่เนี่ย มันก็อยู่ทั้งใน A แล้วก็ใน B ด้วยนะคะ การดำเนินการระหว่างนี้แบบนี้เราเรียกว่า intersection นะคะ สัญลักษณ์ของมันคือตัวนี้จำไว้ให้ดีนะลูก intersection นะคะ คุณครูจะมีเทคนิค วิธีการจำนะคะ เทคนิควิธีการจำให้ หนูดูบทนิยาม ดูแผนภาพนะคะ ตรงนี้นะคะเขาบอกว่า บทนิยามบอกว่า A intersection B เห็นไหมสัญลักษณ์ intersection นะคะ มันหมายถึงเซตที่มีสมาชิกเป็น x โดยที่ x เป็นสมาชิกของ A และเห็นปะและ x เป็นสมาชิกของ B นะคะ หนูจำได้ไหม intersection คว่ำๆใช่ปะแบบนี้ และลูกศรแล้วก็เป็นยังไง หัวขึ้นนะคะ มันก็คืออันเดียวกันนะคะ ทีนี้ เวลาเราเขียนแผนภาพหนูดูนะ เขียนแผนภาพ intersection เวลาจำจำไว้ intersection ซ้ำ เซ็กซ้ำจำนะคะ เซ็กซ้ำ ความเนี่ยนะคะ เซ็กซ้ำ ความจำแบบนี้หมายถึง intersection เอาตัวที่มันทำไมกัน ซ้ำกัน เห็นปะเขียนอยู่ตรงกลางเนี่ยนะคะเนี่ยส่วนที่แรงเงาคือ A intersection B นะคะจำง่ายๆ intersection เซ็กซ้ำนั่นก็คือ เอาตัวที่มันซ้ำกันนะคะ intersection นะคะ ความเนี่ยซ้ำๆนะคะ ทีนี้ เรามาดูนะคะ หลังจากที่เราเขียน รูปแรงเงาหรือว่าเขียนเป็นแผนภาพแล้วเรามาดูนะคะว่า ตัวอย่างมันมีอะไรบ้างอ่ะเปิดไปหน้าถัดไปตัวอย่างที่ 12 นะคะ ตัวอย่างที่ 12 เขาบอกว่าให้ A เซต A นะคะ มีสมาชิกเป็น 0 1 2 3 เซต B มีสมาชิกเป็น 0 3 5 จงหา A intersection B นะคะ อาจารย์บอกแล้ว section เซ็กซ้ำคือเอาตัวที่มันซ้ำกันระหว่าง A กับ B หนูดูซิ A กับ B มีอะไรเหมือนกัน มีอะไรเหมือนกันคะ มีสมาชิกร่วมกันคือ 0 กับ 3 เพราะฉะนั้น A intersection B คือ เซตนะคะ เขียนเป็นเซตนะ เซตที่มีสมาชิกเป็น 0 กับ 3 เอาตัวที่มันทำไมกัน ซ้ำกันนะคะ intersection ความซ้ำๆอ่ะจำไว้อย่างนี้นะ อ่ะตัวอย่างที่ 13 ตัวอย่างที่ 13 เขาบอกว่า ให้เซต A มีสมาชิกเป็น 0 1 2 3 เซต B มีสมาชิกเป็น 0 1 2 3 4 นะคะ เซต C มีสมาชิกเป็น 0 นะคะ จงหา อ่ะเขาให้หาหลายอย่างมาก อย่างแรกหา A intersection B A intersection C และ B intersection C นะคะ หาทีละอย่างเลย อย่างแรกเขาบอกว่าให้หา A intersection B นะคะ หนูก็ดู A intersection B ตรงเนี้ยหมายถึงความซ้ำๆ intersection ใช่ไหมอ่ะความซ้ำๆเพราะฉะนั้นหนูดู A กับ B อะไรมันเหมือนกัน อะไรมันซ้ำกัน นั่นก็คืออะไร 0 1 2 3 เห็นปะเพราะฉะนั้น A intersection B หนูก็ต้องตอบเป็นเซตนะคะ เป็นเซตที่มีสมาชิกเป็นอะไรลูก 0 1 2 3 นะคะอ่ะต่อมาเขาให้หา A intersection C นะคะ ความซ้ำๆใช่ไหม ความซ้ำๆ A intersection C หนูก็ดู A สิ่งที่อยู่ใน A และสิ่งที่อยู่ใน C มีอะไรบ้าง มีเลขอะไร มีเลข0เลขเดียวนะคะ เพราะฉะนั้น A intersection C ก็จะเป็นเซตที่มีสมาชิกเป็นเลข 0 นะคะ ต่อมาหา B intersection C นะคะ B intersection C ความซ้ำๆนะ B intersection C ตัวที่มันซ้ำกันมีอะไร คือ 0 ตัวเดียว เพราะฉะนั้น B intersection C มีสมาชิกเป็นเซตที่ <coughs> มีสมาชิกในเซตเป็น 0 นะคะ ง่ายไหม A inter เรื่อง intersection พอได้เนาะอ่ะทีนี้ ดูนะคะ ตัวอย่างที่ 14 นะคะ ให้ A เป็นเซตที่มีสมาชิกคือ 2 3 5 7 นะคะ และ B มีสมาชิกเป็น 1 2 3 4 5 6 7 จงหา A intersection B ความซ้ำๆทีนี้ เราเห็นได้ว่าเซตของ A และ B มีสมาชิกร่วมกันซ้ำกันนั่นแหละ มีอะไรบ้าง มี 2 มี 3 มี 5 มี 7 นะคะ เขาถามหาอันนี้เราก็ต้องตอบนะคะ เป็น A intersection B เท่ากับ เซตที่มีสมาชิกเป็นอะไร เราก็เขียนไป แต่บังเอิญมันเป็นสมาชิกตัวเดียวกันกับอะไรเลย A เลย เห็นปะเราก็เขียนเท่ากับ A มาตรงนี้ได้เลยนะคะตัวอย่างที่ 15 ตัวอย่างที่ 15 เขาบอกว่า A เซต A เนี่ยมีสมาชิกเป็น 0 1 2 3 นะคะ เซต B มีสมาชิกเป็น 4 กับ 5 จงหา A intersection B ความซ้ำๆนะ A intersection B หนูดูสิ มีสมาชิกตัวไหนเหมือนกันไหม ไม่มีเลย ไม่มีสมาชิกร่วมกันเลย ก็คือเป็นเซตอะไร เซตว่าง ไม่มีสมาชิกคือเซตว่าง เราก็ตอบเลยนะคะ เป็นเซตว่าง การเขียนเซตว่างเขียนได้2แบบ เขียนแบบนี้ก็ได้ หรือเขียนเป็นปีกา เฉยๆแบบนี้ไม่มีสมาชิกข้างใน แบบนี้ก็ได้นะคะ เลือกเขียนแบบอย่างใดอย่างหนึ่งนะ พอเราเห็น เขียนเป็นสมาชิก เขียนเป็นเซตได้แล้ว ลองมาดูแผนภาพนะคะ แผนภาพตัวอย่างที่ 16 เขาบอกว่ากำหนดแผนภาพให้ดังนี้ จงหา A intersection B ใช่ไหมคะ ความซ้ำๆแสดงว่ามันต้องซ้ำกันนะคะ ตัวที่มันซ้ำกันอยู่ตรงไหนลูก อยู่ตรงกลาง เห็นปะ ตัวที่มันซ้ำกันคืออยู่ตรงกลาง สมาชิกที่มันซ้ำกันคืออยู่ตรงกลาง มีสมาชิกร่วมกันคือ 2 กับ 3 ถามหาแบบนี้ A intersection B นะคะ ตอบ เวลาตอบก็เขียนสมาชิกด้วย เขียนเป็นเซตตอบเป็นสมาชิกแบบนี้ โอเคเนาะต่อมาดูตัวอย่างที่ 17 ให้แผนภาพมา จงหา A intersection B นะคะ ดูซิมีอะไรเหมือนกันไหม สมาชิกซ้ำกันไหม ไม่มีเลย สมาชิกตัวไหนเหมือนกัน มันไม่ได้ทับกัน มันไม่ได้ซ้อนกัน เพราะฉะนั้นคำตอบคือเซตว่างแบบนี้นะคะ นี่คือ A intersection B นะคะตัวอย่างที่ 18 ก็เหมือนกัน เอาตัวที่มันซ้ำกันนะคะ ตัวที่มันซ้ำกัน คือมี 3 มี 4 มี 6 เราก็เขียนตอบ intersection คือซ้ำ ตัวต่อไปล่ะ ตัวสิ่งที่เราจะต้องรู้นะคะ union คำนี้จำให้แม่น union นะคะ union สัญลักษณ์ของ union ยังไง ก็เหมือนตัว U ไงลูก เนาะ union สัญลักษณ์ก็เหมือนตัว U นะคะ intersection มันเอาแค่ซ้ำนะคะ ตัว union คือเอาทั้งหมดเลยนะคะ เอาทั้งหมดเลยนะคะ Union เนี่ยเขียนแบบนี้ใช่ไหม หรือ นะคะมันจะใช้แทนด้วยตัวหรือตัวหรือแล้วก็ ตัวนี้จำได้ปะทิ่มหัวทิ่มลงอ่านดูในบทนิยามสิ A union B มันหมายถึง เซตที่มีสมาชิกเป็น x โดยที่ x ทำไมเป็นสมาชิกของ A หรือ x เป็นสมาชิกของ B นะคะ ทีนี้แผนภาพของ union หนูดูแผนภาพของ union แผนภาพของ union นะคะ union คือเอาทั้งหมดเพราะฉะนั้น union คือเอาทั้งหมดเลยทั้ง A และทั้ง B เลยเห็นปะทั้ง A และทั้ง B เลย union คือเอาทั้งหมดนะคะ union คือเอาทั้งหมดสัญลักษณ์เหมือนตัว U เห็นปะ แต่มันไม่ใช่ตัว U นะลูกนะคะถ้า intersection ความๆซ้ำๆใช่ไหม union ก็เหมือนตัว U คือเอาทั้งหมดเลยนะคะ ลองดูตัวอย่างสิ ตัวอย่างที่19เขาบอกว่า ให้เซต A นะคะมีสมาชิกเป็น0 1 2 3เซต B มีสมาชิกเป็น1 3 5 7จงหา A union B นะคะ union เหมือนตัว U คำนี้เห็นปะเหมือนตัว U คือเอาทั้งหมดเอา U ทั้งหมดเลย U คือเอาทั้งหมดนะคะมันก็เกิดจากการนำสมาชิกของ A และ B มารวมกันหรือเขียนไว้ด้วยกัน ทีนี้ เวลาถ้ามันมีซ้ำอย่างเช่น1อ่ะมันซ้ำเราก็เขียนแค่ตัวเดียวไงลูกการเขียนเซตนะคะถ้ามันซ้ำกันมารวมกันแล้วมันมีสมาชิกที่เหมือนกันเราก็เขียนแค่ตัวเดียว A union B เขียนเป็นเซตต่อเป็นเซตเหมือนกันเอาสมาชิกทั้งหมดมารวมกันเขียนไว้ด้วยกันนะคะ ตัวอย่างที่20ตัวอย่างที่20 A union union คือเหมือนตัว U ตัวนี้นะคะเอาทั้งหมดคือรวมกันทั้งเซต A และเซต B มันก็จะได้คำตอบออกมาเห็นไหม ดูแผนภาพนะคะกำหนดแผนภาพมาเขาบอก A union B ดูให้ดีนะคะระวังโจทย์หลอกนะ A union B คือเอาสมาชิกที่อยู่ใน A นะคะเอาสมาชิกที่อยู่ใน A และสมาชิกที่อยู่ใน B สมาชิกที่อยู่ใน A มีอะไรบ้าง2 3สมาชิกที่อยู่ใน B มีอะไรบ้าง5เราก็จะได้แบบนี้นะคะ1กับ4เกี่ยวไหม1กับ4ไม่เกี่ยวเพราะเขาไม่ได้เอา U เอาตัว U universe นะคะเขาต้องการแค่อะไรลูก เขาต้องการแค่ A กับ B นี่ไงเนี่ย A กับ B เห็นปะเขาต้องการ A union B เขาไม่ได้ต้องการอีตัวที่ไม่ได้อยู่ใน A กับ B เนาะ ระวังโจทย์หลอกมานะ ตัวอย่างที่22นะคะ A union B คือเอาสิ่งที่อยู่ใน A และ B นี่ไง A กับ B เราก็เขียนทั้งหมดเลยมี1มี3มี4มี6มี9นะคะวิธีการเขียนเขาจะไล่เลขจากน้อยไปมากนะลูกเขาจะไล่เลขจากน้อยไปมากนะคะ เขาจะไล่เลขจากน้อยไปมากถามย้อนนะคะ ในตัวอย่างที่ 21 นะคะ ในตัวอย่างที่ 21 union คือเอาของ A และ B ใช่ไหมลูก ถ้าครูถามว่า intersection ของข้อนี้ความซ้ำๆเนี่ย ของข้อนี้คืออะไร มีตัวที่ซ้ำกันไหม ไม่มี เพราะฉะนั้นข้อนี้ถ้าเป็น intersection ตอบเซตว่างนะคะ ใช่ไหม เพราะมันไม่ซ้ำกัน ไม่มีตัวไหนซ้ำกัน แต่ถ้าตัวนี้ ข้อที่ 22 ถ้าครูถามว่า intersection ของข้อนี้ของ A กับ B คืออะไร ตัวที่มันซ้ำกันเหมือนกันคืออะไรลูก นี่ 3 4 แล้วก็ 6 นะคะ อันนี้คือคำตอบของ intersection แยกให้ออกระหว่าง intersection กับ union intersection คือซ้ำๆ union คือทั้งหมดนะคะลองมาดูตัวอย่างที่ 1.2 ข้อที่ 1 นะคะ ข้อที่ 1 เขาบอกว่า ตัวอย่าง 1.2 แบบฝึกหัด 1.2 อยู่หน้า 36 นะคะ ข้อที่ 1 เขากำหนดให้ตัว U universe ไงลูก ทั้งหมดมานะคะ A คือนี้ B คือนี้ จงหา A union B ข้อที่ 1 ใหญ่นะคะทำข้อ 1 กับข้อ 2 2 ข้อพอนะทำข้อ 1 กับข้อ 2 นะคะ ที่เหลือยังไม่ได้สอนยังไม่ต้องทำนะทำข้อ 1 กับข้อ 2 ก่อน แล้วก็วิธีการทำก็เหมือนที่ครูสอนเลยนะคะ ข้อที่ 1 ใหญ่ลอกโจทย์ไป 1 ย่อยA union B นะคะ วิธีทำก็A แบบหนึ่งนะ A union B นี่นะคะ ข้อ 1 ข้อ 1 ใหญ่ลอกโจทย์นะลูกไม่ต้องขีดตามครูนะ 1 ย่อย A union B วิธีทำเราก็จะได้ union คืออะไรลูกทั้งหมดนะคะ หนูก็มาดูสิ union ทั้งหมดของ A และ B มีอะไร หนูก็เขียนเลย หนูก็เขียนเลยเห็นป่ะ A union B เท่ากับเขียนไปเซต มีอะไรบ้างล่ะ A union B คือสมาชิก union คือทั้งหมดคือสมาชิกที่อยู่ใน A และ B ก็มี 0 1 2 4 7 8 9 นะคะ 0 1 2 4 7 8 9 แบบนี้ เวลาเขียนนะคะ เขียนไล่จากน้อยไปมากนะคะ เราจะได้เขียนให้ครบเนาะ แล้วหนูก็ทำแบบนี้ ข้อ 1 ย่อย ข้อ 2 ย่อย 1 ย่อยก็ต้องทำนะ เพราะครูสั่งไปแล้ว ส่วนข้อ 2 ใหญ่ ข้อ 2 ใหญ่นะคะ ให้ ทำข้อ 1 ย่อย 1เนี่ย4ข้อย่อยเนี่ย1 2 3 4นะคะ ข้อ 2 ใหญ่ทำข้อ 1 2 3 4ทำเหมือนกันเลยลูกทำเหมือน ข้อ 1 นั่นแหละก็เขียน A intersection B เท่ากับเซตมีอะไรบ้างแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ส่งนะคะส่ง แล้วก็ให้เรียบร้อยนะคะ เขียนวันที่ขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยเนาะวันนี้ เวลาที่เหลือนะคะ คุณครูวิดีโอที่คุณครูให้เนี่ยมันจะประมาณ 20 นาทีไม่เกินนี้เนาะถ้าเวลาที่เหลือในคาบเรียนให้ทำแบบฝึกหัดให้สอบถามกันมาได้นะคะ ขยายเวลาส่งแล้วเนาะส่งให้ครบนะคะ ทุกคะแนนมีค่านะ แล้วมีปัญหาอะไรก็ถามมานะคะ แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้านะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ